ชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวกันที่เกาะยาวน้อยจังหวัดพังงานะครับนี่เป็นเกาะกลางทะเลอันดามันที่สวยงามแล้วก็อุดมสมบูรณ์อยู่ครับแต่ว่าจุดขายที่ทำให้เกาะยาวน้อยนั้นแตกต่างไปจากแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆก็คือเรื่องของวิถีชาวบ้านนะครับที่เขาสืบทอดกันมานานแล้ว แล้วก็ความเรียบง่ายบนเกาะด้วย จึงทำให้เป็นที่รู้จักกัน โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวยุโรปนะครับแม้ว่าที่นี่มีโรงแรมขนาดใหญ่หลายแห่งดีๆก็มีนะครับคุณผู้ชมแต่ดูเหมือนว่าช่วงหลังนี้นักท่องเที่ยวเขาจะชอบแล้วก็ติดใจห้องพักแบบโฮมสเตย์ของชาวบ้านมากกว่า ติดตามจากคุณพัชราจิตคำครับ
นักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลียกำลังเรียนรู้วิธีการทำข้าวยำของชาวปักใต้สำหรับอาหารมื้อเที่ยงของพวกเขา และเป็นกิจกรรมหนึ่งที่นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัส เมื่อเข้ามาพักที่โฮมสเตย์บนเกาะยาวน้อยจังหวัดพังงา
ยืนท้ายรถแล้วมองมา ดูท้ายรถนู้นรถยนต์นู้น
บังหมีหรือนายสำเริงราเขต ประธานเครือข่ายท่องเที่ยวชุมชนอำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงา และเป็นเจ้าของโฮมสเตย์กำลังสอยมะพร้าวจากต้น ปอกให้กินแบบสดๆ เป็นการต้อนรับผู้มาเยือนพร้อมบอกเล่าว่า บนเกาะยาวน้อย มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวยุโรป เข้ามาพักผ่อนเป็นหลัก บอกต่อกันแบบปากต่อปากทำให้ระยะหลังโดยเฉพาะช่วงหลังสถานการณ์โควิด -19 ที่นี่แทบไม่มีห้องว่างตลอดทั้งปี บางหมีเล่าว่าจุดขายของเกาะยาวน้อยคือธรรมชาติที่สมบูรณ์ นักท่องเที่ยวสามารถดูนกเงือกได้จากหน้าห้องพัก เพราะชาวบ้านผู้ประกอบการร่วมกันระดมทุนสร้างบ้านให้นกเงือก แขวนไว้ตามต้นไม้ใหญ่ ยังมีทุ่งนาแปลงใหญ่บนเกาะที่มีมากกว่า 800 ไร่ และยังคงวิถีชีวิตเลี้ยงควายปล่อยไว้ตามทุ่งนา สืบทอดกันมาอย่างยาวนานกว่า 200 ปี และที่สำคัญเกาะยาวน้อยเป็นจุดศูนย์กลางการเดินทางของนักท่องเที่ยว
แต่ที่นี่จะเป็นโซนยุโรปซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็วิถีเปลี่ยนก็คือหลังโควิดเนี่ย เมื่อก่อนก่อนโควิดนักท่องเที่ยวจะมาแล้วก็พักโรงแรมหรูๆหรือว่าอยู่ติดชายหาดอะไรเนี่ย แต่พอช่วงหลังโควิดเนี่ย นักท่องเที่ยวก็เริ่มจะมาพักในชุมชน หนึ่งเพื่อการประหยัดขึ้นอะไรเนี่ยสอง อย่างน้อยได้มาสัมผัสชุมชนนะครับแล้วก็ มาเช่ามอเตอร์ไซค์อะไรเนี่ยก็ขับตระเวนและเที่ยวและจุดเด่นอีกอย่างที่นี่คือเป็นจุดศูนย์กลางของการท่องเที่ยว ด้านตะวันตกก็คือภูเก็ตตะวันออกกระบี่ด้านทิศเหนือพังงาอะไรเนี่ย ในหนึ่งวันเนี่ยสามารถไปเที่ยว เล่นน้ำที่เกาะห้องขวางกระบี่ได้อะไรเนี่ยหรืออีกหนึ่งวันไปอ่าวพังงาได้ หรือหนึ่งวันไปพีพีได้อย่างเนี้ยนักท่องเที่ยวเลยเป็นที่ชอบมาที่นี่นะครับนี่คือจุดเด่นที่นี่
นอกจากนี้ยังมีวิถีประมงพื้นบ้านอาชีพหลักของชาวบ้านที่เน้นการทำประมงแบบอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล ใช้อุปกรณ์เครื่องมือตามภูมิปัญญาก็เป็นอีกจุดขายหนึ่ง ทำให้นักท่องเที่ยวเรียนรู้และมั่นใจได้ว่าได้กินอาหารทะเลสด และยังมีผลิตภัณฑ์จากชุมชนเป็นของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วย และแม้ว่าเกาะยาวน้อยจะมีที่พักโรงแรมหลายแห่งที่เป็นทุนใหญ่เปิดให้บริการแต่การพักโฮมสเตย์ของคนในพื้นที่ยังได้รับความนิยมซึ่งแต่ละแห่งมีความแตกต่างกันแต่มีจุดร่วมกันคือรอยยิ้มและได้สัมผัสวิถีชีวิตจริงของชาวบ้าน
มาพักโฮมสเตย์ซึ่งชื่อนี้เราทำมาตั้งแต่ปี 40 นะครับคำว่าท่องเที่ยวแบบโฮมสเตย์แต่ช่วงหลังเราก็ปรับเปลี่ยนก็ไม่ต่างกับรีสอร์ทนะครับเช่นมีน้ำอุ่นมีทีวีมี Wi-Fi อะไรความ การอำนวยสิ่งอำนวยความสะดวกนี่มีครบนะครับแต่ที่สำคัญ ที่เป็นจุดเด่นของโฮมสเตย์เนี่ยก็คือเป็นการวิถีเป็นเขาเรียกว่าเป็นการอยู่ร่วมกัน เป็นวิถีชีวิตนะครับหรือการดูแลซึ่งกันและกัน นะครับถ้าเราไปพักโรงแรมหรูแค่ตอนเช้าก็สวัสดีครับอะไรเนี่ยหรือคุณจะมาพักเตียงเดียวเตียงคู่อย่างนั้นอย่างนี้แต่ของเราเนี่ยดูแลจน เขาเรียกว่าจนกลับนะครับจนเช็คเอาท์นะครับตั้งแต่เช็คอินมา ก็ตอนเช้ามาก็เรา สามารถพาไปดูในชุมชนร้านไหนที่ทำแบบอาหารพื้นบ้านหรือแนะนำให้ไปตรงนั้นตรงนี้อะไรเนี่ยนะครับนี่คือจุดเด่นของชุมชนการเป็นกันเองการมีรอยยิ้มอะไรเนี่ยครับ
สำหรับจำนวนห้องพักบนเกาะยาวน้อยมีกว่า 600 ห้อง มากกว่า 200 ห้องเป็นห้องพักโฮมสเตย์ของชาวบ้านในพื้นที่ ซึ่งช่วงหลังชาวบ้านเริ่มลงทุนก่อสร้างห้องพักมากขึ้น แต่ก็มีข้อจำกัดเนื่องจากมีทุนไม่มากนัก ซึ่งอาชีพนี้ยังคงเป็นอาชีพเสริมรองจากการทำประมง ชาวบ้านจึงไม่ได้มองว่าโรงแรมขนาดใหญ่เป็นคู่แข่ง แต่เป็นการทำงานร่วมกัน
และก็ส่วนหนึ่ง กับทุนโรงแรมใหญ่กับชุมชนเราก็มีการ เขาเรียกมีการวางแผนร่วมกันนะครับไม่ว่าเรื่อง การบอกกล่าวนักท่องเที่ยวคนที่มาพักเพราะที่นี่เป็นชุมชนมุสลิมส่วนใหญ่นะครับ และก็วิถีมุสลิมเนี่ยซึ่งตรงกันข้ามกับนักท่องเที่ยวโซนยุโรป คือโซนยุโรปเขาไม่มีแดดแต่ที่นี่เขาอยากมาเห็นแดดและอยากแก้ผ้าเดินนุ่งบิกินี่อะไรแต่ที่นี่ทั้งโรงแรมทั้งชุมชน เรามีข้อตกลงและจัดโซนนิ่งให้เช่นโซนชายหาดเนี่ยก็สามารถที่ฟรีสไตล์ได้จะ นุ่งบิกินี่หรือจะดื่มแอลกอฮอล์อะไรได้แต่ถ้าในชุมชนนี้ไม่มีขายแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่ในเซเว่นในก็ร้านสะดวกซื้อก็ไม่มีขาย แล้วก็การแต่งกายก็ต้องให้เรียบร้อยไม่ต้องถึงกับนุ่งกางเกงขายาวหรือเสื้อแขนยาวแค่ไม่นุ่งบิกินี่ก็ถือได้แล้วในชุมชน
เกาะยาวน้อยจึงเป็นชุมชนดั้งเดิมที่มีการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวที่สามารถกระจายรายได้ให้ชุมชนจนเป็นต้นแบบการท่องเที่ยวชุมชนให้หลายพื้นที่โดยอาศัยความร่วมมือทั้งจากชาวบ้านผู้ประกอบการรวมทั้งภาครัฐที่ทำงานร่วมกันอย่างต่อเนื่อง ภัสราจิตคำ ThaiPBS รายงาน
พื้นที่การท่องเที่ยวบนเกาะยาวน้อยยังมีการออกแบบเส้นทางการท่องเที่ยวโดยที่ไม่กระทบกับธรรมชาตินะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถจะเช่ารถหรือว่าปั่นจักรยานเที่ยวรอบเกาะได้เลยครับ